สหรัฐอเมริกาแอบมีท่าทีโอนอ่อนกับหัวเว่ยหรือเปล่าครับหลังจากปรับแก้กฎหมายให้บริษัทในสหรัฐสามารถพูดคุยปรึกษาพัฒนา ห้าจี กับหัวเว่ยได้ Microsoft มีแผนวางจำหน่ายนะครับ Surface Duo Tablet พับจอได้ตัดหน้า Samsung Galaxy Fold สอง เปิดตัว HTC ยู ยี่สิบ ห้าจี งานนี้ไม่รู้ว่าแฟนๆของ HTC จะดีใจหรือว่าเสียใจครับเพราะว่าสเปคมันยังไปไม่ถึงเรือธงตามที่คาดการณ์กันเอาไว้สเปคหลุดของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ ก็ทำเอาหลายคนแปลกใจเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของหน้าจอแค่ Full HD หกสิบ เฮิร์ตซ์ จริงหรือเปล่าเหล่าแฟนคลับนะครับ บรรดาอาร์มี่ของบังทันทั้งหลายครับ ตอนนี้ Samsung ประเทศไทยกำลังจะวางจำหน่าย เอส ยี่สิบ Plus และก็ Galaxy Buds Plus นะครับ เวอร์ชันพิเศษ บี ที เอส Limited Edition มาอัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกนะครับกับหิวข่าวเช่นเคยทุกคืนวันเสาร์แบบนี้ก่อนจะเข้าข่าวแรกยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันสักนิดนึงเพื่อนๆจะได้มาอัปเดตข่าวสารไปพร้อมกันกับเราสัปดาห์นี้ก็ขอเริ่มมาที่ข่าวคราวเกี่ยวกับ ห้าจี กันก่อนนะครับเมื่อล่าสุดทาง Qualcomm ได้เปิดตัวชิปเซตใหม่ Snapdragon หกเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นรุ่นแรกของซีรีส์หกร้อยจาก Qualcomm นะครับที่รองรับ ห้าจี ก่อนนี้ก็เห็นว่ามีแต่ซีรีส์แปดร้อยกับเจ็ดร้อยที่รองรับ ห้าจี นะครับโดยเจ้า Snapdragon หกเก้าศูนย์ นั้นก็ผลิตที่สถาปัตยกรรมระดับ แปด นาโนเมตรตัวชิปนั้นนอกจากจะรองรับ ห้าจี แล้วยังรองรับ Wi-Fi หก และการแสดงผลหน้าจอสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ส่วนเรื่องของมัลติมีเดียกล้องและการถ่ายวิดีโอนั้นสามารถจะรองรับเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านพิกเซลและสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ได้ด้วยสำหรับ ซี พี ยู ภายในของชิปตัวนี้นะครับก็จะเป็น Kryo ห้าหกศูนย์ แบบ Octa Core จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งเก้า แอล สำหรับใครที่รอมือถือ ห้าจี ราคาหมื่นนิดๆนะครับหรืออาจจะหมื่นกลางก็ได้นะอันนี้ไม่ชัวร์เรื่องของราคาเหมือนกันครึ่งปีหลังนี้น่าจะถึงกันแน่นอนโดยค่ายที่มาเจรจาติดต่อเตรียมเอาชิป Snapdragon หกเก้าศูนย์ ห้าจี ไปใช้แล้วเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ เอช เอ็ม ดี Global นะครับคนที่ผลิต Nokia ใช่ไหมมี แอล จี Electronics Motorola Sharp ที ซี แอล แต่พอนับนิ้วดูแล้วนะครับ สามสี่ ค่ายที่กล่าวมาเนี่ยมันเหลือแค่ Nokia อยู่ใช่ไหมในเมืองไทยนะครับแล้วก็อีกค่ายหนึ่งก็คือ Motorola อันนี้ก็ผีเข้าผีออกอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปเหมือนกันนะครับส่วนข่าวคราวของ ห้าจี อีกหนึ่งค่ายไม่ใช่สิอันนี้เป็นหนึ่งบริษัทแล้วก็หนึ่งประเทศเลยก็คือเรื่องของสหรัฐอเมริกาแล้วก็หัวเว่ยนั่นเองนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าทางการสหรัฐมีการปรับแก้เรื่องของเงื่อนไขบางอย่างครับให้บริษัทและก็หน่วยงานของสหรัฐอเมริกานั้นสามารถเจรจาพูดคุยและร่วมพัฒนา ห้าจี กับหัวเว่ยได้เฮ้ยมายังไงแปลกไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่แต่ถ้าเกิดดูจากรูปการสถานการณ์ในตอนนี้นี่เหมือนกับว่าทางหัวเว่ยนั้นเข้าอเมริกาไม่ได้แต่ก็ตีคลุมเหมือนกันนะครับหลายๆประเทศก็ยังใช้ ห้าจี ของหัวเว่ยอยู่ซึ่งถ้าเกิดมาดูเรื่องของการพัฒนาโครงข่ายตัวสัญญาณนะครับผมแล้วก็การใช้บริการเนี่ยตอนนี้หัวเว่ยก็น่าจะเป็นอันดับต้นๆเผลอๆเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าในหลายประเทศนั้นก็มีการใช้เสา ห้าจี ของหัวเว่ยอยู่แล้วก็เพื่อให้หน่วยงานและก็บริษัทต่างๆในสหรัฐนั้นสามารถทำงานหรือว่าเข้าร่วมกับ standard ของ ห้าจี ได้ด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการพัฒนาแนวทางของ ห้าจี ครับให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันก็เลยต้องมีการเจรจาในเรื่องนี้นะครับซึ่งประเด็นนี้หลายคนอาจจะมองว่าหรือว่าทางการสหรัฐนั้นเริ่มผ่อนปรนให้กับหัวเว่ยแล้วหรือเปล่านะครับเหมือนเราผ่อนคลายระยะสองระยะสามจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของสหรัฐก็ออกมาย้ำเตือนเหมือนเดิมนะครับว่า นี่ไม่ใช่เป็นการผ่อนปรนให้กับหัวเว่ยแต่เป็นการทำให้บริษัทต่างๆ แล้วก็หน่วยงานของสหรัฐนั้น สามารถทำงานร่วมกับมาตรฐาน ห้าจี ได้นั่นเอง เหมือนกับว่าไปคุยเพื่อตัวเองจะได้ประโยชน์ เราก็ต้องเข้าไปคุยแล้วก็เอาข้อมูลมามาแชร์กันอะไรแบบนี้ และอย่างที่บอกครับ สามารถร่วมพัฒนาปรึกษาอะไรได้เท่านั้น แต่ไม่สามารถซื้ออุปกรณ์หรือใช้งานผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ของหัวเว่ยได้เหมือนเดิม สรุปคือตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าหัวเว่ยจะยินยอมหรือว่าโอเคหรือเปล่า เพราะงานนี้เหมือนกับว่าหลอกทำเป็นว่ามีความร่วมมือหรือเปล่านะครับ เพราะนั่งดูข่าวแล้วก็เหมือนกับว่าคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยมีแค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นหัวเว่ยเหมือนกับจะไม่ได้อะไรเลยไหนๆก็พูดถึงหัวเว่ยนะครับก็มาต่อที่ข่าวคราวเกี่ยวกับการพัฒนาสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่างๆ ซึ่งตอนนี้ประสบปัญหาอย่างหนัก อย่างแรกคือเรื่องของตัวชิป Kirin นั้นตอนนี้เหมือนยังไม่มีทางออกนะครับ เพราะว่า ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยก็ไม่สามารถผลิตให้ได้อยู่แล้วนะครับ MediaTek เองนั้นก็เหมือนกับโรงงานยังไม่ถึงมาตรฐานนะครับ แต่ว่าอีกค่ายหนึ่งที่น่าจะสามารถทำได้ก็คือ Samsung นะครับ กับโรงงานผลิต Exynos ที่ตอนนี้ก็สามารถผลิตในระดับพวก เจ็ด นาโนเมตร แปด นาโนเมตร อี ยู วี ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าหัวเว่ยอาจจะไปสั่งให้ Samsung ผลิตชิปให้ หลายคนที่ฟังข่าวนี้อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องให้คู่แข่งผลิตชิปให้ด้วย จริงต้องบอกว่าบริษัทเหล่านี้นะครับหัวเว่ย Samsung Apple อาจจะเป็นคู่แข่งกันทางการค้าในตลาดโลกก็จริง มือถือก็ขายกันแย่งกันตีกันแทบตายครับ ตั้งราคาตัดกัน หรือเปิดตัวทับกันแซะกันไปเรื่อยๆ แต่ในฝั่งเบื้องหลังหรือว่าฉากหลังเนี่ย มันจะมีเรื่องของการซื้อขายอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้เขายังรักกันดีนะครับ ตอนนี้ถ้าพูดถึงหน้าจอ AMOLED ก็ต้องเป็น Samsung อยู่แล้วนะครับ ผลิตขายทั้ง Apple ผลิตขายทั้งหัวเว่ยแล้วก็ค่ายมือถือทั้งหลายนะครับเช่นพวกจอโค้งจออะไรพวกเนี้ย Samsung ทั้งนั้น ยังไม่นับรวมถึงพวก Memory RAM หน่วยความจำนะครับ อันนี้ก็ Samsung ก็เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่หัวเว่ยปกติก็ซื้อทั้งจอ Samsung ซื้อพวก Memory ต่างๆอยู่แล้วเนี่ย การจะมาจ้างให้ผลิตชิป Kirin เองก็ไม่ได้แปลกอะไร แต่ดูท่าทางเหมือนกับติดปัญหาบางอย่างเหมือนกันครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่า Samsung อาจจะไม่สามารถผลิตชิปให้กับหัวเว่ยได้ เพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเรื่องของการทางสหรัฐเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงว่าถ้าเกิดมีเรื่องของการผลิตฮาร์ดแวร์หรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วมีสิทธิบัตรอยู่ในสหรัฐด้วยเนี่ยน่าจะไม่สามารถผลิตได้ Samsung เองก็น่าจะกลัวเรื่องนี้ครับอาจจะโดนหางเลขไปด้วยได้ ประเด็นนี้ก็เลยอาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งต้องตามรอดูกันต่อครับว่าหัวเว่ยเนี่ยเอาชิป Kirin ตัวเองเนี่ยไปผลิตที่ไหนได้บ้างจนถึงตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้นะครับว่าทางหัวเว่ยเนี่ยจะสามารถเอาชิป Kirin ที่พัฒนาขึ้นมาแล้วในแลบเนี่ยไปจ้างโรงงานที่ไหนผลิตได้บ้างสำหรับข่าวคราวของ Samsung นะครับสัปดาห์นี้มีเพียบนะครับเริ่มมาที่ภาพ render ของแท็บเล็ตเรือธงอย่าง Galaxy Tab เอส เจ็ด ก่อนต้องบอกว่าเป็นแท็บเล็ตรุ่นท็อปที่หลายๆคนก็ยังชอบอยู่นะครับเพราะว่าการใช้งานบน Android มี Samsung DeX นะครับแล้วก็สามารถใช้ตัว Stylus S Pen เนี่ยวาดเขียนทุกอย่างได้โดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ถูกไหมครับซึ่งตัว Tab เอส เจ็ด นะครับรอบนี้เหมือนกับจะมีการอัพสเปคขึ้นมาโดยอาจจะมีการเปิดตัวทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันคือ Tab เอส เจ็ด แล้วก็ Tab เอส เจ็ด Plus อันนี้ก็ลือกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตัวหนึ่งก็จะมีหน้าจอประมาณ สิบเอ็ด นิ้ว ตัวหนึ่งขึ้นไป สิบสอง นิ้วเลย น่าจะเป็นแท็บเล็ตที่จอใหญ่สุดที่ Samsung เคยเปิดตัวมาก็ว่าได้ ถ้าไม่นับไอตัว Galaxy View ที่เป็นเหมือนทีวีนั่นนะ แต่จะว่าไปเจ้าตัวนั้นก็เหมือนกับทีวีจริงๆ มากกว่าแท็บเล็ตนะครับหลักๆก็จะมีเรื่องของดีไซน์หน้าตาที่ดูๆแล้วอาจจะไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับ กล้องหลังคู่เหมือนเดิม แต่ว่าจะมีการเพิ่ม แอล อี ดี Flash มาให้ด้วย กล้องเซลฟี่วางอยู่ตำแหน่งแนวนอนนะครับ เหมือนกับเหมาะสำหรับการทำงานเป็นแท็บเล็ต ตั้งกับชุดพวก Folio Keyboard พวกนี้มากกว่านะครับ ส่วนปากกา S Pen นั้นก็จะมีด้ามใหญ่จับถนัดเหมือนเดิม แล้วก็จะเก็บที่ด้านหลังคล้ายกับตัว Tab เอส หก ส่วนแบตเตอรี่นั้นตัวของ Tab เอส เจ็ด นั้นน่าจะใส่มาประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนตัวท็อปนะครับ Tab เอส เจ็ด Plus เนี่ยน่าจะได้มากถึง หมื่น มิลลิแอมป์เลยทีเดียว ส่วนสเปคอื่นๆนั้นคงต้องตามเราดูกันต่อนะครับว่าจะมีอะไรออกมาบ้าง แต่คาดว่าคงใช้เป็นชิป Snapdragon ตัวท็อปเหมือนเดิมมั้ง แปดหกห้า อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งกำหนดการเปิดตัวของ Tab เอส เจ็ด นั้นตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเกิดนับปกติแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเป็นแบบโหช่วงปลายปีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นต้องมีอะไร ต้องมี Galaxy Note ยี่สิบ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีข่าวมาแล้วว่าวันของงาน Unpack นะครับ น่าจะเกิดขึ้นช่วงต้นเดือนสิงหาคมประมาณวันที่ ห้า นี่แหละ โดยในงานนี้นะครับ นอกจาก Galaxy Note ยี่สิบ แล้วเนี่ยก็น่าจะมีตัวของ Galaxy Watch สาม รวมถึง Galaxy Buds B ไหมนะครับ ตัวใหม่ที่เหมือนกับเป็นถั่วถั่วแล้วก็ Galaxy โฟร์ อ่า เรียกว่าน่าจะเป็นงานเปิดตัวที่อลังการ แล้วก็มีสินค้าขนมาหลายรุ่น หลายซีรีส์มากๆ เริ่มมาที่ข้อมูลของ Note ยี่สิบ ก่อนแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็มีข่าวจาก Ice Universe นะครับ ที่เขาทวีตออกมาบอกว่าจอแบนขอบหนาขึ้นน่าจะ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ถ้าหลายคนงง แต่ว่าถ้าพูดถึงช่วงใกล้ๆเวลานี้เนี่ย มันก็ต้องเป็น Galaxy Note แล้วป่ะ ซึ่งไอ้จอแบนเนี่ยหลายคนน่าจะชอบอยู่แล้ว เพราะว่ารอการใช้ S Pen บนหน้าจอที่ไม่มีขอบโค้งมานาน จะได้เขียนได้ว่าไปจนถึงขอบได้สบายๆนะครับ ส่วนขอบจอที่หนาขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องของดีไซน์นั่นแหละพอขอบจอไม่โค้งแล้ว มันก็ไม่ได้มีการเอาไปซ่อนขอบดำๆข้างๆเอาไว้ได้ ก็จะเหมือนตอนที่เราเห็นพวก เอส ยี่สิบ Series ที่เป็นจอแบนนะครับ แต่พอมาถึงตัวจอ Full เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์ นี่แหละ มันไม่น่าจะเป็น Galaxy Note ยี่สิบ แล้ว มันเป็น Note ยี่สิบ Lite หรือเปล่า เพราะว่า Note ยี่สิบ หรือว่า Note ยี่สิบ Plus หรือจะมี Ultra ด้วยเนี่ย คุณควรจะมาพร้อมกับหน้าจอ คิว เอช ดี Refresh Rate ต้อง เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เท่านั้นนะ เวลานี้เนี่ยคือจะมา หกสิบ เฮิร์ตซ์ นี่มันประหลาดมากๆ อันนี้ก็ได้แต่หวังกันไว้นะครับว่า iUniverse น่าจะทวิตถึงตัว Note ยี่สิบ Lite มากกว่า Note ยี่สิบ ซีรีส์หลัก ส่วน Galaxy Watch สาม นะครับ ตอนนี้ก็มี สอง ข่าวก็คืออาจจะเปิดตัวพร้อมกับ Note ยี่สิบ ในงาน Unpack เลย หรือว่าจะเปิดตัวก่อนในช่วงเดือนหน้ากรกฎาคมนี้เลยก็เป็นได้ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ จะสามารถแตะสัมผัสหรือไม่ก็ใช้วิธีหมุนเหมือนกับตัวรุ่นก่อนๆนั้นนะครับ ในการใช้งานเรื่องโหมดหรือว่าเมนูต่างๆ แล้วก็จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเข้ามาอีก จากเดิมที่มีการวัดอัตราการเต้นหัวใจแล้วนะครับก็อาจจะมีเรื่องของฟีเจอร์ความดันเลือด เซ็นเซอร์ อี ซี จี วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยก็ต้องรอเช็คอีกทีหนึ่ง เพราะว่าบางอุปกรณ์นั้นถ้าเกิดจะใช้งานในบางประเทศก็ต้องมีการพูดคุยปรึกษากับหน่วยงานอย่างเช่นสาธารณสุขก่อนนะครับ เหมือนกับตัว อี ซี จี หรือว่าวัดคลื่นหัวใจ Apple Watch นะครับ ที่ตอนนี้ก็มีสหรัฐอเมริกาใช้อยู่ แล้วก็มีอีกไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ เพราะว่ามันต้องไปคุยแล้วก็เจรจากับหน่วยงานในประเทศนั้นก่อนเพื่อจะเปิดใช้งานนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูครับว่า Samsung Galaxy Watch สาม นั้นถ้าเกิดเข้ามาขายในไทยแล้วเนี่ยจะมีฟีเจอร์อะไรที่สามารถเปิดใช้งานได้บ้าง อ๋อ ส่วนเรื่องของสเปคนะครับ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ สอง ไซส์ ก็คือหน้าปัด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรกับ สี่สิ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ตัวเรือนน่าจะมีทั้งแบบสแตนเลสแล้วก็ไทเทเนียม ความจุประมาณ แปด กิกนะครับ เผื่อเอาไว้โหลดพวกเพลงต่างๆ เอาไว้ฟัง หรือว่า sync กับพวก Spotify อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานกับ eSIM ได้นะครับ ใช้แทนโทรศัพท์ได้เลยนั่นแหละ มี จี พี เอส ในตัว รองรับมาตรฐานการน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด มาตรฐานความทนทายาททางการทหารนะครับ Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ จี ครับและเมื่อวานนี้นะครับผมวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละ มีการเปิดตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ ซีรีส์พิเศษนะครับ เป็นรุ่น Limited Edition กับ บี ที เอส นั่นก็คือ เอส ยี่สิบ Plus แล้วก็ Galaxy Buds Plus นะครับ บี ที เอส Edition นะครับ ซึ่งแฟนบางท่านนี่น่าจะกรี๊ดกร๊าดกัน เพราะว่ามันเป็นคอลเลกชัน I Purple You นะครับ ตัวเครื่องมาเป็นสีม่วง Buds Plus ก็เป็นสีม่วง แล้วก็ใน box นอกจากตัวเครื่องแล้วนะครับ ก็ยังมี photocard ของศิลปิน บี ที เอส นะครับ ให้เหล่าบรรดาอาร์มี่สามารถเอาไปสะสมได้ด้วย แล้วก็แฟนๆชาวไทยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดกัน ไม่ต้องบินไปซื้อเกาหลี แต่ว่าตอนนี้จะบินไปก็บินไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่า Samsung ประเทศไทยนะครับ เตรียมเอา Galaxy เอส ยี่สิบ แล้วก็ Buds Plus เนี่ยเวอร์ชัน บี ที เอส มาวางขายในไทยด้วย วันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ได้เจอกันแน่นอนครับทางด้าน Google นะครับ หลังจากปล่อย Android สิบเอ็ด Beta Version ออกไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เหมือนจะกลับมายุ่งกับพวกฮาร์ดแวร์อยู่ อย่างเช่นเจ้า Android ที วี รุ่นใหม่นะครับ ที่มี codename หรือไม่รู้เป็นชื่อจริงหรือยังนะครับ กับ Sabrina ตอนนี้ได้มีข้อมูลสเปคเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ว่าเจ้า Sabrina เนี่ยจะมาพร้อมกับชิป เอ เอ็ม Logic นะครับ สิบสอง นาโนเมตร เป็น Quad Core ซี พี ยู และ จี พี ยู ก็จะเป็นตัว Mali จี สามสิบเอ็ด นะครับ แรมประมาณ สอง กิก หลักๆของมันก็คือคงไม่ใช่เรื่องของสเปคความแรง แต่ว่าเป็นการถอดรหัสพวกภาพเสียงต่างๆนะครับ เพราะว่าเจ้า Sabrina Android ที วี ตัวนี้เนี่ยรองรับวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ยังรองรับการแสดงผลพวกความละเอียดสูง แล้วก็สีสัน contrast จัดๆ อย่าง เอช ดี อาร์ เท็น เอช แอล จี Dolby Vision ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเจ้า Sabrina Android ที วี ตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับบริการ Sabrina Service มีโหมด Auto Low Latency นะครับ สามารถใช้ในการเล่นเกม สตรีมมิ่งของ Google อย่าง Google Stadia ได้ด้วย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัด ส่วนเจ้า Sabrina ตัวนี้นะครับจะเริ่มวางขายเมื่อไหร่ จะมาแทนที่ Chromecast โฟร์ เค เลยหรือเปล่า ต้องรอตามดูกันครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งจาก Google นะครับก็คือบริการพิเศษครับสำหรับทั้งผู้ใหญ่และก็เด็กก็ได้กับ Share Piano นะครับซึ่งเจ้าเว็บตัวนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Chrome Experience นะครับพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ทดลองใช้งานกัน โดย Share Piano นะครับก็จะเป็นเว็บที่เข้าไปเล่นเพลงพร้อมกันได้นะครับ โดยเมื่อเข้าไปก็จะเป็นหน้าเปียโนเลยนะครับ สามารถชวนเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกันได้ เรียกว่าเหมาะสำหรับช่วงนี้มากๆกับการทำ social distancing หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการจะแต่งเพลงจริงจังนะครับทำงานกับเพื่อนแบบออนไลน์ไปเลย ก็สามารถจะเอาเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับ มิดิ คีย์บอร์ดได้นะครับ แล้วก็ใช้งานไปด้วยเลย แต่ว่าตอนนี้นะครับตัวของ Share Piano ยังเป็น beta version เท่านั้น สามารถเข้าไปร่วมเล่นด้วยกันได้อย่างเดียว ยังไม่สามารถเซตเพลงออกมาได้นะครับพูดถึงเรื่องของเพลงเรื่องของเครื่องดนตรีกันแล้วนะครับ ก็มาต่อที่อีกหนึ่งข่าวกับ Muro Box นะครับ กล่องดนตรีสุดคลาสสิกรุ่นแรกของโลก มันเป็นรุ่นแรกของโลกยังไงนั้น อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันคือกล่องดนตรีที่เราสามารถจะแต่งเพลงเองได้นะครับ สามารถใช้สมาร์ทโฟนนี่แหละ เข้าไปเลือกโน้ตเลือกแต่งเพลงให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ sync กับเจ้า Muro Box มันก็จะเล่นเพลงที่เราแต่งออกมาได้เลย เรียกว่าเป็นการทลายข้อจำกัดของกล่องดนตรีนะครับ จากเดิมๆที่มันมีเพลงเดียวอ่ะต้องไขลานเอาอ่ะ แต่อันนี้สามารถจะแต่งเพลงเองได้ แล้วก็เปลี่ยนเพลงได้เรื่อยๆนะครับ นอกจากนั้นเจ้า Muro Box เนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษต่างๆครับ เช่นเรื่องของการตั้งเป็นนาฬิกาปลุกก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Muro Box นะครับกล่องดนตรีอัจฉริยะตัวนี้นะครับก็สามารถจะเข้าไปเช็คข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ Indiegogo นะครับตอนนี้เขาเริ่มระดมทุนไปแล้ว เป้าเขาตั้งไว้ประมาณ สี่แสนนะครับตอนนี้ได้ไป เจ็ด ล้านแล้ว ซึ่งราคาในตอนนี้ก็เห็นว่ามีโปรโมชั่นของ Early Bird อยู่นะครับประมาณ ห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญสหรัฐคำนวณออกมาแล้วก็ประมาณ หมื่นหกพันหกร้อย บาทเท่านั้นเอง โดยตัวสินค้าจะเริ่มจัดส่งในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับ แล้วก็มี gadget อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมกับ Lego Super Mario Adventure นั่นเอง ซึ่งรอบนี้ไม่ได้เป็นแค่ Lego มาต่อเสร็จแล้วก็ตั้งโชว์นะครับ เพราะว่าเจ้า Lego Super Mario นั้นเราสามารถจะเข้าไปเล่นได้เหมือนกับเล่นเกม Mario จริงๆเลย คือให้ตัว Mario กระโดดไปกระโดดมาผ่านทางไปเรื่อยๆนะครับไปเหยียบเจ้ากุมบ้านะครับหรือว่าไปเก็บเหรียญก็จะมีเสียงมีเอฟเฟกต์ต่างๆออกมาด้วย รวมถึงหน้าตาของ Mario นั้นก็จะมีการแสดงอารมณ์ด้วย เพราะว่า Lego ชิ้นนั้นนะครับจะมีหน้าจอ แอล ซี ดี ซ่อนอยู่สำหรับตัวของ Lego Super Mario นะครับอันนี้เริ่มเปิดให้ Pre-order แล้วทางเว็บไซต์ของ Lego เอง ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาท เห็นว่าจะเริ่มจัดส่งในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ส่วนในไทยเนี่ยน่าจะต้องรอตัวแทนจำหน่ายทีหนึ่งว่าจะมีเอาเข้ามาขายเมื่อไหร่ครับ แล้วก็ยังมี Timekettle เอ็ม ทู นะครับเป็นหูฟังแปลภาษาแบบ Real Time ไม่ต้องต่อเน็ตนะครับ ซึ่งหน้าตาของมันนั้นก็จะเหมือนกับหูฟัง earbud ทั่วไปนะครับ เป็นหูฟังบลูทูธสามารถเสียบกับหูได้เลย หน้าที่หลักของมันก็คือเป็น Offline Speech Translation นะครับ พูดง่ายๆว่าใครพูดภาษาอะไรเข้ามา ผ่านหูฟังตัวนี้ มันก็ทำการแปลแล้วก็ออกเป็นภาษาที่เราต้องการในหูเรานั่นเอง โดยเจ้า Timekettle เอ็ม ทู นะครับสามารถแปลภาษาได้มากถึง สี่สิบ ภาษา แบ่งออกเป็น เก้าสิบสาม สำเนียง นอกจากใช้งานในการแปลภาษาได้แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถใช้งานเป็นหูฟังบลูทูธได้ด้วยสำหรับฟีเจอร์การใช้งานก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ มี Touch Mode นะครับในการแปลภาษาของอีกคนหนึ่งก็คือแบ่งหูฟังไปคนละข้าง แล้วพูดสนทนากันได้เลย มี Listen Mode นะครับในการแปลภาษาจากเลคเชอร์ภาษาต่างประเทศ แล้วก็จะมี Speaker Mode ครับเหมาะสำหรับการใช้คุยกับชาวต่างชาติ เช่นการถามทางซื้อของสั่งอาหารพวกนี้ Timekettle เอ็ม ทู นะครับ อันนี้ก็เปิดระดมทุนผ่าน Indiegogo เช่นกัน แต่สำหรับใครหลายคนที่สงสัยและกังวลว่าแบบนี้มันจะหลอกอีกหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าตัว Timekettle นั้นเคยผลิตหูฟังรุ่นแรกออกมาแล้วนะครับ คือ ดับเบิลยู ที สอง ตอนนั้นก็สามารถระดมทุนจนผ่านแล้วก็ผลิตของออกมาจริงส่งให้เรียบร้อยด้วยนะครับ คาดว่ารอบนี้ก็น่าจะไม่เจอปัญหาเรื่องของการระดมทุนไปแล้วเบี้ยวเช่นกัน ส่วนราคาเริ่มต้น Early Bird นะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับหรือประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับหลุดไปข่าว gadget มาประมาณ สามสี่ ข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมาที่ข่าวมือถือกันต่อ ตอนนี้ก็จะเป็นข่าวลือซะส่วนใหญ่นะครับกับพวกตระกูลมือถือ gaming ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Lenovo LegionPhone นะครับผมแล้วก็ตัวของ ROG Phone สาม Vivo iQOO สาม Pro ด้วยสำหรับ Lenovo LegionPhone สาม ครับ อันนี้ก็ดูแล้วมีภาษีเหมือนกันนะ แม้ว่าจะเป็นรุ่นแรกของค่าย Lenovo ก็ตาม เพราะอย่าลืมว่าเขาไปดึงตัวเอา Engineer นะครับหัวหน้าทีมที่เคยพัฒนาของ ROG Phone สอง จาก ASUS มาเป็นคนคุมโปรเจกต์เลย ซึ่งนอกจากสเปคระดับเรือธงที่มาแน่นอนแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ได้เคาะวันเปิดตัวมาแล้วครับว่าเป็นเดือน เจ็ด นี่เองกรกฎาคมเจอกันแน่ และจากดีไซน์ที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนทุกสิ่งอย่าง การวางกล้องก็ดูแปลกไม่เหมือนมือถือทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง เรียกว่าเอาไปถือเล่นเกมเนี่ยจะไม่มีมือหรือว่าอะไรไปบังกล้องหรือทุกสิ่งอย่าง แล้วคาดว่าจะมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ คล้ายกับ ROG Phone ด้วย สเปคคร่าวๆนะครับ เดี๋ยว recap กันอีกทีนึงก็คือ Snapdragon แปดหกห้า RAM เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ความจุก็จะเป็น ยู เอฟ เอส สามจุด ศูนย์ หน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ มี Touch Sampling สองร้อยเจ็ดสิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และก็อาจจะรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดถึง เก้าสิบ วัตต์ส่วน ASUS อาร์ โอ จี Phone สาม ครับ จากตอนแรกที่มีแค่ข่าวการขึ้นทะเบียนที่จีน ตอนนี้มีภาพหลุดตัวเครื่องพร้อมกับ hands-on ออกมาแล้วใน Tencent Version นะครับ หรือว่าเวอร์ชันที่ขายจีนนั่นแหละ คือบอกตรงๆว่ารุ่นไหนไปจีนนะ เตรียมหลุดได้เลย ซึ่งดีไซน์หน้าตานั้นจะคงรูปแบบเดิมเอาไว้นะครับ ตั้งแต่ อาร์ โอ จี Phone หนึ่ง มา สอง มา สาม เนี่ย ดีไซน์ดูคล้ายเดิมหมดเลย เพราะว่าจากรอบที่แล้วทาง ASUS ก็บอกว่ามันตอบโจทย์เกมเมอร์สุดแล้วนะครับ สเปคคร่าวๆก็จะเป็นหน้าจอ AMOLED Full เอช ดี Plus นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ โอ้โห นี่เรียกว่าชนกับตัวของ Red Magic ห้า จี เลยก็ว่าได้นะครับ Snap แปดหกห้า RAM สิบสอง แล้วก็ สิบหก กิกนะครับ RAM มีทั้ง สิบสอง กิก แล้วก็ สิบหก กิก ความจุเนี่ยอาจจะจัดมาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หรือว่า หนึ่ง เทราไบต์ไปเลย กล้องหลังตอนนี้จากภาพมันมี สาม ตัวนะครับ เซ็นเซอร์หลักน่าจะเป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี Ultra Wide สิบสาม ล้าน อีกตัวหนึ่งต้องรอลุ้นอีกทีนึงว่าเป็นกล้องอะไร กล้องหน้า สิบสาม ล้านเช่นกันนะครับ ลำโพงคู่สเตอริโอ แบตเตอรี่ความจุ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์เสริมนั้นน่าจะมาครบชุดเหมือนเดิมส่วนทางฝั่งของ vivo iQOO สาม Pro นะครับ อันนี้ก็เตรียมอัปเกรดเรื่องของชิปด้วยแล้วครับ เรียกว่าจะเปิดตัวมาพร้อมกับ Snapdragon แปดหกห้า Plus เพื่อชนกับ gaming อีก สอง ตัวที่ผ่านมา เรียกว่าจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปดหกห้า Plus นะครับ เพื่อชนกับ gaming อีก สอง รุ่น โดยจะมีการอัปเกรดนะครับเรื่องของฮาร์ดแวร์ต่างๆ รวมถึงดีไซน์ตัวเครื่อง เห็นว่าจะมีการใช้วัสดุที่ดูพรีเมียมขึ้น อย่างอลูมิเนียม Android Series หก นะครับ แล้วก็กระจกเป็น Gorilla Glass ห้า แรมก็ใช้เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผม แล้วก็หน่วยความจำเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง กล้องหลัง สาม ตัวนะครับ เซ็นเซอร์หลัก สี่สิบแปด ล้าน มี Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็มีกล้อง Portrait สิบสาม ล้านพิกเซล ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีระบบเสียงลำโพงคู่เป็นสเตอริโอ แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งดูแล้วนะครับฝั่งของ vivo iQOO เนี่ยก็น่าจะมีเรื่องของตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ความเป็น gaming phone ที่ดีไซน์ยังไม่ถึงขั้นนะครับ แต่ผมว่าราคาเนี่ยอาจจะสูสีหรือว่าดีกว่า สองค่ายนั้นก็เป็นได้ เพราะว่าตัวนี้เปิดเริ่มต้นมาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เพราะมีข้อมูลว่า iQOO สาม Pro เนี่ยอาจจะตั้งราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับย้อนกลับมาเก็บข่าวของ Microsoft กันก่อนนะครับ กับแผนการวางจำหน่ายของ Surface Duo แท็บเล็ตจอพับระบบ Android ซึ่งจากเดิมเนี่ยเขามีแผนที่จะเปิดตัวครับในช่วงปลายปีนี้ในงาน Microsoft Event นะครับ แต่เหมือนกับว่าตอนนี้น่าจะค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับกับแท็บเล็ตตัวนี้ก็เลยจะมาเล็งเรื่องของการตลาดแทนนะครับ โดยทาง Microsoft วางแผนที่จะเปิดตัวและวางขาย Surface Duo ตัดหน้า Samsung Galaxy Fold สอง นั่นเองซึ่งถ้าเกิดดูจากหน้าตา ยู ไอ การใช้งานแล้วมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ เพราะว่าฝั่งของตัว Surface Duo นั้นเป็นแบบ สอง หน้าจอ ไม่ได้กางออกมาแล้วเป็นจอติดกันนะครับ แล้วก็ตัวสเปคของ Surface Duo นั้น ตอนนี้ก็มีข้อมูลว่ายังเป็น Snapdragon แปดห้าห้า อยู่นะครับ ซึ่งสเปคของเจ้า Surface Duo นะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ห้าจุดหก นิ้ว แบ่งเป็น สอง หน้าจอ จอละ ห้าจุดหก นะครับคือกางมาก็เป็น สอง จอนั่นแหละ ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า RAM หก นะครับ ส่วนตัว ROM นั้นมีของไซส์ที่แบบต่างกันมากๆเลยคือ หกสิบสี่ กิกกับ สองร้อยสิบหก กิก ตัวกล้องความละเอียด สิบเอ็ด ล้านพิกเซลนะครับ ดูจากรูปแล้วเหมือนจะมีตัวเดียวด้านใน เอาไว้สำหรับทำวิดีโอคอลนะครับผม ส่วนพอร์ตเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ รองรับ Surface Pen สามารถใส่ซิมเชื่อมต่อกับ สี่ จี แอล ที อี ได้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นั้นมีความจุอยู่ที่ สาม พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งดูแล้วมันจะน้อยเกินไปหรือเปล่าสำหรับมือถือ สอง จอ ส่วนของ โอ เอส นะครับเป็น Android เวอร์ชันสิบ แล้วก็จะมีการอัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด ในช่วงปลายปีครับ ราคายังไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องรอดูกันก่อนว่าทาง Microsoft จะเข็น Surface Duo ออกมาในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหานี้ ตัดหน้า Galaxy Fold สอง ได้ทันหรือเปล่า ปิดท้ายข่าวมือถือกันกับ HTC นะครับ แบรนด์นี้กลับมาแล้วกับ ยู ยี่สิบ ห้าจี นะครับ เพิ่งเปิดตัวที่ไต้หวันไปไม่กี่วันก่อนนะครับผม แต่ว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนของ HTC เนี่ยเห็นสเปคแล้วก็แอบเซ็งๆเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้จัดเต็มมาเป็นตัวท็อปเรือธงครับสำหรับตัว HTC ยู ยี่สิบ ห้าจี นั้นมาพร้อมกับชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นะครับ กล้องหลังมี สี่ ตัว แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์โดยมีราคาราวๆ สองหมื่น บาทนะครับ และนอกจากตัวของสเปคแล้วนะครับ หลายๆคนยังบ่นถึงเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ ที่ตอนนี้สมาร์ทโฟนต่างๆ รวมถึง HTC เองนั้นขาดเอกลักษณ์ไปแล้วนะครับ เพราะว่าดีไซน์ตัวเครื่องเห็นตอนแรกครับ ดูแล้วมันก็แทบมันจะไม่แตกต่างกับมือถือทุกรุ่นที่วางขายในตอนนี้เลย คือดีไซน์มันคล้ายกันจนเกินไปนะครับ จะมีความแตกต่างก็เรื่องของพวก ยู ไอ ฟังก์ชัน ฟีเจอร์ และความสามารถลูกเล่นของพวกกล้องวิดีโออะไรพวกนี้ซะมากกว่า และก็ยังควงรุ่นน้องมาด้วยนะครับ กับ HTC Desire ยี่สิบ Pro อันนี้ก็จะลดสเปคลงมาเป็นชิป Snapdragon หกหกห้า กล้องหลัง สี่ ตัว ความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์อันนี้ก็ราคาลงมาถูกเลยครับ ไม่ถึงหมื่น ซึ่งแฟน HTC ในบ้านเราเนี่ยก็คงต้องหาทางไปหิ้วกันเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีใครเอา HTC เข้ามาขายในไทยแล้ว ส่วนข่าวสาร ห้าจี ในไทยนะครับ ตอนนี้ก็คึกคักไม่แพ้เมืองนอกครับ เพราะว่าเริ่มมีมือถือแท็บเล็ตที่รองรับ ห้าจี เนี่ยเข้ามาวางจำหน่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยรุ่นแรกของแท็บเล็ต ห้าจี ในไทยก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจาก Huawei MatePad Pro ห้าจี นะครับ ตัวนี้ก็เปิดราคามาที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สเปคโดยรวมนั้นก็จะคล้ายกับตัว MatePad Pro ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะรองรับ ห้าจี ด้วย สามารถใช้งานปากกา M Pencil ได้นะครับ มีตัว Smart Keyboard โดยโปรจองครับของแถมเพียบเป็นหมื่นเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้นะครับก็เปิดตัวพร้อมกับงานเปิดตัวของ Nova เจ็ด และก็ เจ็ด เอส อี ซึ่ง สอง รุ่นนั้นก็เป็นมือถือรองรับ ห้าจี เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นรุ่นแรกๆในไทยที่เปิดราคามาประมาณ เรียกเป็นมือถือในกลุ่ม Mid Range นะครับ หรือว่าช่วงราคาประมาณหมื่นกว่าบาทในไทยที่รองรับ ห้าจี เป็นค่ายแรก แล้วก็ยังมี Huawei FreeBuds สาม ไอ นะครับเปิดตัวมาในงานนี้ด้วย ซึ่งข้อแตกต่างก็คือเรื่องของดีไซน์และก็พลังเสียงนะครับ เพราะว่าตัว FreeBuds สาม นั่นอ่ะมันจะเป็นแบบ earbud นะครับ คือวางไปในหูเท่านั้น แต่ว่า FreeBuds สาม ไอ จะแบบ in ear เสียบเข้าไปในหูเลยนะครับ ดีไซน์เป็นแบบ True Wireless แล้วก็มีระบบตัดเสียง เอ เอ็น ซี นะครับ Active Noise Cancellation ข้อราคาออกมาที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เตรียมพบกับ Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี เร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการขึ้นทะเบียนผ่านกสทชออกมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ โดย เอ เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี นั้นจะมาพร้อมกับชิป Exynos เก้าแปดศูนย์ นะครับ เป็นเวอร์ชันที่รองรับ ห้าจี หน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Full HD Plus นะครับ แรม แปด กล้องหลัง สี่ ตัว คือสเปครวมๆนั้นจะเหมือนกับ เอ เจ็ดสิบเอ็ด เลย แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนชิปเซ็ตแล้วก็เพิ่มการรองรับ ห้าจี เข้ามานั่นเอง ส่วนมือถือในช่วงราคาสุดคุ้มนะครับ สัปดาห์นี้ก็มีการเปิดตัวกันมาเพียบเลยกับ สาม ค่ายนะครับ Oppo เอ เก้าสิบสอง ครับ อันนี้ก็เป็นภาคต่อของ เอ เก้า สองพันยี่สิบ แล้วก็ เอ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จัดเต็มทั้งเรื่องของ Entertain แล้วก็การถ่ายภาพนะครับ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus Neo Display ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon หกหกห้า นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับแรม แปด กิกะไบต์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลยทีเดียว กล้องหลัง สี่ ตัว C shape ความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเสียงลำโพงคู่สเตอริโออีกด้วย เรียกว่าใครที่เคยจัดตอนนั้น เอ เก้า สองพันยี่สิบ แล้วยังอยากได้ลำโพงคู่สเตอริโออยู่ มันหายไปตอน เอ เก้าสิบเอ็ด ตอนนี้ เอ เก้าสิบสอง กลับมาแล้วครับ อ๋อ ลืมบอกราคาตัวนี้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วน Huawei นะครับก็จะมีตัว วาย แปด พี นะครับ รุ่นเล็ก สเปคแน่นๆหน่อยกับ Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ นะครับ หน้าจอ โอ แอล อี ดี หกจุดสาม นิ้ว ตัวนี้ก็เปิดราคามาที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนใครอยากหารุ่นแบบราคาประหยัดประหยัดเลยนะครับ ก็จะมี Redmi เก้า นะครับ ที่เปิดตัวมาในสัปดาห์นี้นะครับ ตัวหน้าจอนั้นขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ ชิปเซ็ตเป็น Helio จี แปดสิบ นะครับ รุ่นประหยัดสุดนี่คือจะมาพร้อมกับ แรม สาม รอม สามสิบสอง นะครับ ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดอยากได้แรมเยอะหน่อยก็จะมีรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ ตัวราคาจะขึ้นมาเป็น สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งค่ายนะครับ Sony ใจเย็นใจเย็น อันนี้ยังไม่ใช่ Xperia วัน Mark ทู ครับ อันนั้นผมยังไม่รู้มาเมื่อไหร่เหมือนกัน แต่สัปดาห์นี้ Sony ก็มีการเปิดตัวครับ หูฟัง True Wireless นะครับผม แล้วก็หูฟัง Bluetooth ไร้สายด้วย รุ่นท็อปสุดก็คือ ดับเบิลยู เอช พี แปดร้อย เอ็น นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless ไร้สายแบบ In-Ear สายสปอร์ตครับ มาพร้อมกับแบตสุดอึด ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบห้า นะครับ มีระบบเสียง สามร้อยหกสิบ Reality Audio มี Active Noise Cancellation ความอึดนี่อึดยังไงนะครับ ก็บอกว่าใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สิบแปด ชั่วโมง ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และถ้าเกิดปิดระบบตัดเสียงนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง ยี่สิบหก ชั่วโมง รุ่นนี้มีทั้งหมด สี่ สีครับ มีคำดำขาวน้ำเงินแล้วก็สีส้ม อันนี้คือเจ็บมากๆ ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ บี เจ็ดร้อย นะครับ อันนี้เป็น Extra Bass แอบ In Ear นะครับ แล้วก็มี เอส พี ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบมีสายคล้องคอนะครับผม ตระกูล Extra Bass เช่นกัน พร้อมกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับผม แล้วก็มีหูฟังแบบครอบหูนะครับ Full Size ก็คือ ดับเบิลยู เอช ซี เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็น ใครสนใจสามารถลองไปเช็คสเปคต่างๆได้ครับที่หน้าเว็บไซต์ droidsans นะครับผมพร้อมกับราคาด้วย นอกจากหูฟังแล้วทาง Sony ก็ได้เปิดตัว Android ที วี นะครับซีรีส์ เอ็กซ์ แปดพัน เอช แล้วก็ เอ็กซ์ เจ็ดพันห้าร้อย เอช ด้วยนะครับ โดยเป็น ที วี Bravia นะครับรองรับภาพ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ราคาเริ่มต้นแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง มีไล่เรียงไปตั้งแต่หน้าจอประมาณ สี่สิบสาม นิ้วนะครับ แล้วก็มี สี่สิบเก้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า สูงสุดที่ แปดสิบห้า นิ้วครับ ราคาตอนนี้ไม่ถึงแสนแล้วนะ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นอกจากซีรีส์นี้จะรองรับภาพ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ผ่าน Processor เอ็กซ์ วัน ของ Sony Bravia แล้วนะครับ ก็ยังเป็น Android ที วี ด้วยนะครับ สามารถจะอัปเดตแอปดูพวก Netflix หรือว่ารายการต่างๆได้สบายๆนะครับ ด้านวงการธนาคารก็มีการขยับเคลื่อนไหวเช่นกันนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วเรามีอะไรนะ Robinhood ใช่ไหมจาก เอส ซี บี นะครับ สัปดาห์นี้มีขุนทองจาก KBank นะครับ อันนี้ขุนทองที่เป็นบริการแชทบอทนะครับผ่าน ไลน์ ซึ่งรอบนี้มาพร้อมกับบริการทวงเงินหารบิลในกลุ่มเพื่อนนะครับ เรียกว่างานนี้มีขุนทองช่วยไว้ได้ตังค์คืนแน่นอน หน้าที่หลักๆของมันก็คือเราสามารถใช้ตัวแชทบอทขุนทองเนี่ยในการถ่ายรูปเวลาไปกินอาหารตามร้านต่างๆนะครับ ก็สามารถจะถ่ายรูปแล้วแชร์บิลกันได้เลยในกลุ่ม หรือถ้าเกิดว่า มีใครติดหนี้เราอยู่นะครับบอกว่าจะจ่ายเป็น สอง งวด สาม งวดอะไรยังไง แล้วไม่ยอมจ่ายสักทีนั้นก็สามารถเซตตั้งค่าให้ตัวแชทบอทขุนทองเนี่ยสามารถไปทวงได้ทุกวี่ทุกวันเช่นกัน ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่ามันสามารถจะตั้งเวลาครับในการเก็บบิลรายเดือนได้ด้วย อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีการไปตั้งตี้นะครับแชร์พวก Netflix YouTube Premium กับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถใช้บริการเรียกเก็บรายเดือนนะครับหรือว่าตัว Schedule Bill เนี่ยไปแจ้งเตือนเอาไว้แล้วก็เพื่อนจะได้จ่ายมาได้ ไม่ต้องหลงไม่ต้องลืมกัน ไม่ต้องตามทวงกันผ่านพวกแชทต่างๆ แล้วก็ยังมีระบบ Social Wallet นะครับเป็นเงินถุงเงินกองกลางเผื่อเวลาแบบอ่ะเดี๋ยวปีนี้ปลายปีนะครับเก็บตังค์ไปเที่ยวที่ไหนกันจะไปเชียงใหม่ภูเก็ตหรือว่าไปพัทยาพวกนี้นะครับก็สามารถจะตั้ง Social Wallet ขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนโอนเงินเข้ามาที่กองกลางได้ด้วย ใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลองไปอ่านข้อมูลต่างๆรวมถึงฟีเจอร์ของแอปขุนทองได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์ droidsans นะครับเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ให้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามหิวข่าวเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับผมเราสามารถมาอัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกกันได้นะครับทุกค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ให้ก่อนเพราะว่านอกจากหิวข่าวแล้ว เรายังมีรีวิว gadget ต่างๆนะครับทิปส์ดีๆรวมถึงข้อมูลข่าวสารของมือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะครับมาอัปเดตกันทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ